เมื่อความสุขกำเนิดศิลปะการต่อสู้ เฮ้ย ว้าวจ้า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  ว้าวว้าวจ้า เฮ้ยเท่จริงๆเลยเรา อู้ หนาวอุ้ยแต๋วแตกเลยหนาวแต๋วแตกพบกับตำนานนักสู้สถานโลกาบรูซลิวเงีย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 ว มาคุฮะจานเรียกกรูมาทำไมวะเนี่ยวิจานนั่นขนจมูกหรือขนเต่าวะ
การฝึกวิทยุเอ้ยวิทยายุคข้างเรื่องต้องนั้นมันต้องเกรงที่ไข่อะ
เก่งที่ไข่เกรงยังไงวะ
พลังที่ส่งออกมานั้นมันต้องออกมาจากข้างในฉะนั้นเจ้าต้องต่อสู้พร้อมกับเปล่งเสียงออกมา
อุ้ยจานสุดยอด
ว้า
อ้าวมะพร้าวบูดผ่านซอกขนจมูกเลื้อยลงคอต่อด้วยซอกกระเพาะเฉาะไส้ติ่งตุยขมคอเลย
ไหนลองอักข้าดูสิ
ได้จัน ไอ้ยาไอ้ยา
ใช้พลังออกมาจากข้างในสิ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ตัวเองนี่แน่นี่แน่อุจู
โอ้ยบักซกไอ้ขี้ลวกเอเชีย นี่ก็เที่ยงแล้วไปพักก่อนไป
จานไม่เข้าใจบูตเตอร์
อาบุกนั่นก็ไม่เข้าใจจังเฮ้ย
พักเที่ยงแล้วงั้นนี่เลย โอ้ว้าว โอ้ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อร่อยอ่ะ ใช่แล้วพลังที่มาจากข้างในมันมาจากความสุขที่แท้จริงอาจารย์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 โอ้ยคึกมากเลยว้าวอาจารย์อาจารย์
มังไปฟิอะไรมาเนี่ย
บรูซพร้อมแล้วอาจารย์
เข้ามาเลย
อาจารย์เจ็บไหมอาจารย์
ไม้เจ็บทำยังไงก็ไม้เจ็บ
โอ้ไม่เจ็บเหรออาจารย์
ไม้เจ็บไม้เจ็บไม้เจ็บแต่จุก ไม้เจ็บ พลังแค่นี้ขาด
ว้าวแล้วเราก็ได้ยอดนักสู้ในตำนานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอาจารย์อาจารย์อุ้ยอาจารย์นอนอาเจียนนักเรียนไปละเมื่อความสุขกำเนิดศิลปินระดับโลกโอ้ไม่ใช่ใครไมเคิลเองฮะ พรุ่งนี้จะไปออดิชั่นแล้วเคิลจะเอาท่าเต้นอะไรไปสู้กับเขานะเคิลงงชีวิตตัวเองมากเลยอันดับแรกเสื้อผ้าก็ไมเคิลไมเคิล โอ้หมวกหมวกก็เคิลมากเลยอ่ะโอ้หนาวมือ ต้องมีถุงมือสิช่วงนี้ทุนน้อยมีข้างเดียวหายไปข้างก็ช่างหัวมัน พอถุงมือใส่ปั๊บก็เป๊ะเสื้อผ้าหน้าผมรวมทั้งผ้าขาวม้าพร้อมฮะ ได้เวลาซ้อมเต้นแล้ว ท่านี้แน่นอนผ้าขาวม้าเรดบีทฮะ ว้าไม่เข้ากับผ้าขาวม้าเลยฮะอู้ต้องท่านี้เลยไมเคิลว่าชัวร์ผ้าขาวม้าแน่นอกต้องยกอกอยู่กับเคิลนานไปหัวใจทะลอกเออผ้าขาวม้าว่าทุเรศแล้วบ็อกเซอร์ของเคิล double ทุเรศเลยอ่ะท่าอะไรดีคิดไม่ออกเริ่มหิวแล้วว่า
หิวเหรออ่ะกินซะ
เออเมื่อเคิลหอมมากเลยอ้าว แล้วน้ำซุปนี่ล่ะยิ่งแอลมากกว่าอ้าฟินปุ๊บท่าปั๊บมาแล้วท่านี้แหละ moonwalk น้ำซุปกระชอก moonwalk มาเลยอ้าว
พบกับผู้เข้าประกวด
เจ้า เจ้า
หนุ่มน้อยหน้ามนขวัญใจมหาชน
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าอ้าว
ไมเคิลเอิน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 
อ้าว อ้าวสุดยอดจังเลยอ่ะ
โอ้ท่าจับเป้าเซ็กซี่จัง
เด้งสู้ด้วยอ่ะ แล้วเราก็ได้มาซึ่งราชาเพลงป๊อปของโลกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาดูสิ่งที่มือเขากำอยู่ก็น่าจะรู้ว่าตัวจริง เมื่อความสุขกำเนิดนวัตกรรมระดับโลก กัดได้เสี้ยวเดียวมันเปรี้ยวมากอู้อย่ายืนค้ำหัวผมไม่มี
อ๋อครับ โอ้ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เราอยู่ต่อหน้านักคิดระดับโลกเลยเหรอเนี่ยโอ้ย
คุณเด็กใหม่ใช่ไหมงั้นมาคุยธุระกันดีกว่านะครับ
โอ้ครับ ฉันจะเรียนรู้จากเขาให้มากที่สุด
คุณมีนวัตกรรมใหม่ๆมาเสนอผมบ้างไหม
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วมาทำช่วยอะไร
ก็จะมาหาถ้วยรางวัลนะครับ
การจะคิดอะไรได้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้มาแล้วมาแล้วเขาสอนแล้วเว้ย
มันต้องใช้แรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัวที่คุณคาดไม่ถึงเช่นน้องเมีย
โอ้สุดยอด
ขนมครกกางเกงในข้าววินเฮชิตาเกะ
อัจฉริยะเขาคิดอย่างนี้นี่เอ
เสี่ยงจีหมูแล้วก็
ง อะไรอะไรอะไร
คุณมีเหรียญหรือเปล่าเนี่ย
หา เหรียญเหรอครับอ๋อครับมีมีมีครับมีครับ
ใช่ เออ
นี่ครับนี่ครับ
เนอะ เอ๊ะ เหรียญสิบบาทรุ่นที่เขาหากันหรือเปล่าวะ
เอาแล้วเขาจะต้องคิดอะไรใหม่ๆได้แน่นอนเลย
เจอสักเหรียญได้หลายแสนทีเดียวโอ้
หนึ่งเหรียญสองเหรียญ
สองเหรียญคู่กัน
อ๋อ
จับไว้แบบนี้
อุ้ย คู่กันแล้วอ๋ออ๋อ
เห็นไหม
อ๋อใช่แล้วครับ
นี่
คุณต้องการที่จะแสดง
นี่ดู
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อืม อือหือ
หรือว่านี่คือนวัตกรรมใหม่โดยการเอาเหรียญมา
เงียบเงียบ
จะอุ้ยถอนหนวด
ถูกต้อง
ถอนหนวด
ถอนหนวดเรียบร้อย
เออคือ
พอถอนหนวดเสร็จผมก็หิวเลยไปเอาของโปรดมาให้หน่อยสิเด็กใหม่ไม่ต้องทำหน้างุนงงนี่คือวิชา
อ้าวครับ หา วิชาถอนหนวดเนี่ยนะติ๊บ
ใช่แล้ว
ห่วยเหรียญคีบหนวดเนี่ยนะนวัตกรรมกรรมของกูโอ้ยสงสารสาวกจริงๆ
สุขเต็มเต็ม อ๋อ คำโตสุดๆสุดยอดโง่ใช่แล้วเยี่ยมจริงๆเลย ลุบจุบอุ้ยร่วงเว้ย ปัดไปฟึบโอ้ นวัตกรรมใหม่โทรศัพท์นิ้วปัดมาจากเส้นหมี่หล่นใส่โทรศัพท์เปลี่ยนโลกใหม่ และนี่คือโทรศัพท์ที่ใช้นิ้วสัมผัสเครื่องแรกของโลก แล้วเราก็ได้นวัตกรรมใหม่ที่สัมผัสหัวใจคนทั้งโลกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เพราะใหญ่กว่า เลยสุขมากกว่า Enjoy กับยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต